โอ้โห น้องนนท์กินข้าวแล้วครับ กินข้าวกับอะโวคาโดหกเดือนแล้วครับผม อร่อยไหมลูก อร่อยไหมครับ อร่อยไหม
ใจเย็นๆอ่าใจเย็นๆอ่า อ๋อ
อร่อยไหมลูก อร่อยไหมครับผม น้องใส่เยอะเดี๋ยวเดี๋ยวมันติดคอ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง อืม อ๋อ
ที่รักต้องเอาจืดๆไว้ก่อนเด้อ
เอาก็มาจืดไม่ได้ใส่อะไรแล้วใส่แต่นม เฮ้ย อารมณ์ดี อร่อยไหมเหรอ อ๋อ อืม อร่อยไหมเหรอ อืม
เดี๋ยวติดคอลูกกินก่อนจะไปรีบคุยด้วยกินให้เสร็จก่อน